สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yim Sure ชัวร์ทุกเรื่อง IT นะครับ วันนี้นะครับเราได้ Tablet Lenovo Mix ห้าสองศูนย์ จากลูกค้าต่างจังหวัดส่งมาซ่อมนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าอาการเล่นไปสักพักแล้วดับประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วดับนะครับ ทางเราได้ทำการตรวจเช็คแล้ว คืออาการนี้เป็นที่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ก็คือเล่นไปสักพักหนึ่งแบตเตอรี่ร้อน พอร้อนปุ๊บก็จะตัดระบบการทำงานนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Lenovo Tablet Mix ห้าสองศูนย์ เปลี่ยนยังไง เราไปดูเลยครับ โอเคนะครับ เครื่องนี้ทำการเปลี่ยนแบตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Lenovo Tablet Mix ห้าสองศูนย์ นะครับ อันนี้แบตเก่าลูกค้านะครับ นะครับ เราจะมาทำการ test กันเลยนะครับ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้า อ่า ดิกดู อ่า เครื่องชาร์จปกตินะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีสินค้า IT ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก smart phone แท็บเล็ต สามารถ inbox มาสอบถามราคาเปลี่ยนแบตเตอรี่กับ Yim Sure ได้เลยนะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่ต้องการแบบเปลี่ยนด่วนรอรับได้เลย สามารถมาเปลี่ยนที่ Yim Sure โครงการเดอะไพรส์ในซอยพัฒนาการ สามสิบ ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Yim Sure ใน YouTube TikTok รวมถึงแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมยิ้ม Yim Sure ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย